เปิดโลกสดใสกับ Special Scoop วันนี้ เราจะพาน้องๆไปเยี่ยมชมโรงเรียนอนุบาลระยอง ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีการปลูกฝังให้เด็กๆ เติบโตเป็นเด็กเก่งและดีอีกโรงเรียนหนึ่งค่ะ โรงเรียนอนุบาลระยอง ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าประดู่ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง ปัจจุบันโรงเรียนเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เด็กนักเรียนที่นี่นอกจากจะเรียนเก่งและขยันเรียนแล้ว ยามว่างก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ด้วยการเล่นกีฬาหลากหลายชนิด อาทิฟุตบอล แชร์บอล บาสเกตบอล ซึ่งทางโรงเรียนอนุบาลระยอง ได้มีการสนับสนุนกิจกรรมกีฬาอย่างเต็มที่ค่ะ ที่เห็นน้องๆกำลังทำท่าทางลีลาประกอบเพลงอยู่นี้ ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ทางโรงเรียนจัดซ้อมการแสดงเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งจะมีการจัดแสดงในวาระวันสำคัญค่ะ ดูลีลาแต่ละคนไม่เบาเลยค่ะ ตั้งอกตั้งใจกันเป็นอย่างดีทุกคนเลยโรงเรียนน่าอยู่ คุณครูก็ใจดี เด็กๆที่นี่จะแฮปปี้มีความสุขอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมเสียงสัมภาษณ์บางส่วนที่เด็กๆมีต่อโรงเรียนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิธิชยาเกษรแพทย์ค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ สถานที่ที่หนูชอบนะคะ ที่หนูประทับใจมากในที่สุดในโรงเรียนอนุบาลระยองก็คือห้องสมุดค่ะ ถ้าตอนพักกลางวันตอนไหนที่หนูไม่มีงานนะคะ หนูก็จะมานั่งอ่านหนังสือที่ห้องสมุด เดี๋ยวเราก็จะไปชมห้องสมุดกันเลยนะคะ
ห้องสมุดกว้างใหญ่ มีหนังสือมากมาย ให้เลือกอ่านได้ตามใจชอบค่ะ และช่วงที่เราได้มาเยี่ยมชมโรงเรียนอยู่นี้ ทางโรงเรียนก็ได้มีการจัดค่ายคุณธรรมระดับประถมวัย โดยเชิญวิทยากรจากสโมสรซุปเปอร์คิดส์และศูนย์เผยแผ่ธรรมะ มาร่วมกันจัดอบรมให้เด็กๆ ระดับชั้นอนุบาลจำนวน 128 คนค่ะ ตอนนี้เราไปชมบรรยากาศของค่ายคุณธรรมกันค่ะ เริ่มต้นกิจกรรมดีๆ ด้วยการทำพิธีฝากตัวเป็นศิษย์ โดยมีตัวแทนเด็กเก่งและดี ถวายพานธูปเทียนแพและพานดอกไม้ค่ะ เด็กๆเรียบร้อยน่ารัก สมกับที่ได้เข้าแคมป์คุณธรรมจริงๆเลยค่ะ
ให้เป็นคนเก่งและดี ใจกระเด็นกระดอนมันเปียกมันปอนอาการงอมแงม ก่อหัวใจอ่อนแอชอบงอแงงอเงียตื่นตัน เด็กใจกระเด็นกระดอนมันเปียกมันปอนอาการงอมแงม ก่อหัวใจอ่อน
เบิกบานน่ารักสดใสจริงๆเลยค่ะ
2 และ 3 เรา
เงียบๆหน่อยค่ะ ตอนนี้เด็กๆกำลังนั่งสมาธิกัน อมยิ้มนิดๆแบบนี้ ธรรมะคงจะสว่างไสวน่าดู พอมีสมาธิดีแล้ว ก็ได้เวลาเรียนรู้สิ่งดีๆกันต่อค่ะ เริ่มเรียนรู้มารยาทชาวพุทธ การกราบค่ะ ทำได้ดีกันทุกคนเลย การมาเข้าค่ายคุณธรรมในครั้งนี้ ทำให้เด็กๆได้มีโอกาสฟังธรรมะดีๆ จากพระอาจารย์ในเรื่องต่างๆ อาทิ เรื่องศีล กฎแห่งกรรม และพระคุณของคุณพ่อคุณแม่ ดูแต่ละคนตั้งอกตั้งใจฟังกันเป็นอย่างดี มีความเคารพในธรรมดีจังเลยค่ะ ขอพักเติมความสดใสกับนมสดแสนอร่อยที่คุณครูได้เตรียมเอาไว้ให้ค่ะ มาต่อกันที่ฐานภาษาอังกฤษ โอ้โห ไม่เบา สามารถตอบคำถามของคุณครูได้อย่างฉะฉานและชัดเจน ชั่วโมงภาษาอังกฤษเป็นเวลาที่เด็กๆชอบมาก เพราะท้าทายความสามารถ และเด็กๆทุกคนได้มีส่วนร่วม ดูสิคะ สนุกกันใหญ่เลย กิจกรรมสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุด คือการทำการ์ดให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ด้วยมือน้อยๆของหนูน้อยวัยใส บรรจงแต่งแต้มตัวหนังสือและถ้อยคำมากมาย ที่บรรยายถึงความรักต่อคุณพ่อคุณแม่ แต่ละคนลงสีสันได้สดสวยและสดใสค่ะ เราเข้าไปดูกันใกล้ๆดีกว่าค่ะ และแล้วก็ถึงช่วงเวลาสำคัญที่เด็กๆจะได้กราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ และมอบการ์ดแทนความรู้สึกจากใจค่ะ เมื่อคุณพ่อคุณแม่มาถึง ก็เป็นเวลาที่น่าตื่นเต้นที่พวกเราจะได้มอบการ์ดแทนใจนี้ หลับตาไว้ก่อนนะคะ เด็กๆคงแอบลุ้นกันน่าดู เอ๊ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่เห็นแล้วจะปลื้มใจไหมนะ บรรยากาศตอนนี้อบอวลไปด้วยความรัก ความอบอุ่น รักคุณพ่อคุณแม่จังเลยค่ะ ขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดีตลอดไป
พ่อคุณแม่ได้เต็มอิ่มนะคะภาพนิ่งค่ะ ไปเก็บภาพกับคุณพ่อคุณแม่ เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในโครงการที่ได้ส่งลูกมาพักอยู่ใน
เหมือนกับเราได้ถวายเอง
วันเวลาช่างผ่านไปอย่างรวดเร็ว
แต่เชิญร่วมความพนมมือด้วยนะครับเราได้บุญกับเด็กๆด้วยนะครับ
ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของค่ายคุณธรรมแล้ว เด็กๆหนูน้อยวัยใสต่างตั้งใจทำพิธีขอขมา และบูชาธรรมพระอาจารย์ที่ได้เมตตาสั่งสอนและปลูกฝังคุณธรรมให้มากมาย พวกเราต่างตั้งใจที่จะนำคุณธรรมเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปค่ะ และขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณครูทุกคนที่ได้มอบโอกาสดีๆให้พวกเราได้เข้าค่ายคุณธรรมในครั้งนี้ค่ะ วันนี้ช่วง Special Scoop ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ